สวัสดี เพื่อนๆชาวเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็ นักเล่นแผ่นกระดานติดล้อทั้งหลายผมอยู่ที่ ศูนย์กีฬาเอ็กซ์ตรีมนะครับที่ หัวหมากนะครับ วันนี้ ผมจะมาหัดการ เล่น drop in นะครับคือการทิ้งตัวลงจากแรมป์นะครับผมนะฮะ ผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่กล้าเอาแผ่นเซิร์ฟลงไป drop นะครับเพราะว่า truck มันอ่อนมากนะครับกลัวว่าจังหวะที่ลงไปเนี่ยแล้วมันจะ พลิกนะครับแล้วเราก็จะ ล้มนะครับ คือล้มมันล้มแน่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าใช้แผ่นนี้มันมีโอกาสที่จะล้มได้มากกว่านะครับเพราะว่า truck มันให้ตัวมากไปบางทีจังหวะที่เรา ยังไม่ชัวร์ในการ drop in นะครับพอเราทิ่มบอร์ดลงไปเนี่ยมันอาจจะ ล้อมันอาจจะบิด นี้และทำให้เราล้มไปนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะหัดด้วย แผ่นของ 66 นะครับซึ่งเป็น pushing truck นะครับการทิ้งตัวลงมาจากแรมป์นี่ต้อง เรามั่นใจแน่นอนนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่กล้าลองเลยผมเลยไม่กล้าพูดว่ามันจะ ดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับแต่ในการ ความสูง ของแรมป์อันนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ ยังเป็นความสูงที่ยังไม่สูงสักเท่าไหร่ด้วยนะครับสำหรับนักสเก็ตแต่เวลาเรามองจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับยิ่งเวลามีแผ่น นะครับอยู่ข้างหน้านะครับแล้วช่วงที่เราจะทิ้งตัวลงไปนะครับ มัน หวิวมาก ครับสำหรับนักสเก็ตบอร์ดพวกวัยรุ่นหรือคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดมานานแล้วการ drop in เป็นอะไรที่โคตรจะหมู สำหรับเขาแต่สำหรับนักสเก็ตรุ่นเข่าเสื่อมเนี่ยการที่ จะมาหัด drop in ลงใน ramp อย่างนี้ก็ เป็นอะไรที่ น่ากลัวดีนะครับวัดใจดี ก็ล้มไปหลายรอบนะครับแต่ว่า ในที่สุดผมก็ drop in ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่แม่นทุกครั้งนะครับก็ยังมีล้มบ้างอะไรบ้างอยู่นะครับก็สนุกดี อุปกรณ์ควรจะต้องใส่นะครับพวก safety นะครับหมวกเข่าศอกนะครับข้อมืออะไรก็ว่ากันไป ช่วงนี้กับสถานการณ์โควิดนะครับก็ต้องเก็บตัวกันอีกแล้วนะครับผมก็ หาวิธีการ เล่นการผ่อนคลายของตัวเองนะครับในรูปแบบของตัวเองที่ ไม่ออกไปเสี่ยงอะไรนะครับผมก็สนุกกับสเก็ตนะครับเล่นที่บ้านก็ได้หรือไปเล่นตามจุดอื่นๆที่ไม่มีคนก็ได้พอดีวันนี้ผมมาแถวนี้ก็เลยมาลองเล่นที่นี่ดูนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ